เติมเต็มความสุขและประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง The Mobility of Joyful Experience มาร่วมกันสนับสนุนเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง เจ็ด เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall สี่ Impact เมืองทองธานี
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย
อานิสงส์วีซ่าฟรี ดันเชื่อมั่นอุตขยับตัวเพิ่มขึ้นแนะรัฐเร่งเบิกจ่ายงบปี หกเจ็ด ผลักเม็ดเงินเข้าระบบเศรษฐกิจ นายเกรียงไกร เธียรนุกูล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอทและนายมนตรีมหาพฤกษ์พงศ์รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอทร่วมเปิดเผยผลการสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมในเดือนมีนาคม สองห้าหกเจ็ด อยู่ที่ระดับ เก้าสิบสองจุดสี่ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจาก เก้าสิบจุดศูนย์ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด เมื่อพิจารณาองค์ประกอบของดัชนีพบว่ายอดขายโดยรวมคำสั่งซื้อโดยรวมปริมาณการผลิตและผลประกอบการปรับเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนหน้าทั้งนี้มีความเชื่อมั่นที่ปรับตัวสูงขึ้นมีปัจจัยสนับสนุนจากอุปสงค์ในประเทศที่ทยอยฟื้นตัวสะท้อนจากความต้องการสินค้าอุปโภคบริโภคและสินค้าคงทนอาทิเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเครื่องปรับอากาศเฟอร์นิเจอร์ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นขณะที่ภาคการท่องเที่ยวขยายตัวต่อเนื่องและได้รับอานิสงส์จากมาตรการวีซ่าฟรีในช่วงที่ผ่านมาในด้านการส่งออกขยายตัวดีขึ้นตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจประเทศคู่ค้าสำคัญอย่างสหรัฐอินเดียและออสเตรเลียขณะที่ในเดือนมีนาคมผู้ประกอบการเร่งผลิตสินค้าก่อนวันหยุดต่อเนื่องในช่วงเทศกาลสงกรานต์นอกจากนี้ผู้ประกอบการยังได้รับผลดีจากมาตรการตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตรซึ่งช่วยลดต้นทุนการผลิตและค่าขนส่งให้กับภาคธุรกิจอย่างไรก็ตามยังมีปัจจัยลบจากปัญหาหนี้ครัวเรือนและภาคธุรกิจที่ยังทรงตัวสูงส่งผลให้เศรษฐกิจในประเทศยังฟื้นตัวได้อย่างจำกัดนอกจากนี้ผู้ประกอบการยังมีความกังวลเกี่ยวกับต้นทุนทางการเงินและอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นตลอดจนความไม่แน่นอนเศรษฐกิจโลกโดยเฉพาะเศรษฐกิจจีนญี่ปุ่นและสหภาพยุโรปทำให้การส่งออกยังฟื้นตัวได้ไม่เต็มที่จากการสำรวจผู้ประกอบการ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก รายครอบคลุม สี่สิบหก กลุ่มอุตสาหกรรมของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอทในเดือนมีนาคม สองห้าหกเจ็ด พบว่าปัจจัยที่ผู้ประกอบการมีความกังวลเพิ่มขึ้นได้แก่อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ร้อยละ เจ็ดสิบจุดศูนย์ ราคาน้ำมันร้อยละ ห้าสิบห้าจุดแปด เศรษฐกิจในประเทศร้อยละ ห้าสิบจุดสอง ตามลำดับปัจจัยที่มีความกังวลลดลงได้แก่เศรษฐกิจโลกร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดห้า อัตราแลกเปลี่ยนมุมมองผู้ส่งออกโดยอัตราแลกเปลี่ยนอ้างอิงค่าเงินบาทเทียบกับดอลลาร์สหรัฐร้อยละ สามสิบหกจุดหนึ่ง สถานการณ์การเมืองในประเทศร้อยละ สามสิบจุ สามสิบจุดห้า ตามลำดับ ขณะดัชนีคาดการณ์ สาม เดือนข้างหน้าอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยจุดแปด ปรับเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยจุดศูนย์ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวของภาครัฐ การเบิกจ่ายงบประมาณปี สองห้าหกเจ็ด ในช่วงไตรมาสที่ สอง ของปี สองห้าหกเจ็ด รวมถึงภาคการส่งออกมีแนวโน้มดีขึ้นตามการขยายตัวของอุปสงค์ในตลาดโลก แต่อย่างไรก็ตามยังมีปัจจัยเสี่ยงที่ต้องติดตามได้แก่ปัญหาความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังไม่คลี่คลายส่งผลให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกเพิ่มสูงขึ้น รวมถึงมาตรการกีดกันทางการค้าที่ถูกนำมาใช้กับสินค้าส่งออกของไทยเพิ่มขึ้น อาทิมาตรการด้านสิ่งแวดล้อมมาตรการปรับคาร์บอนก่อนเข้าพรมแดน ซี บี เอ เอ็ม ของสหภาพยุโรปเป็นต้น ทั้งนี้ สอทได้ทำการรวบรวมข้อมูลผลการสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรม และข้อมูลตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมจากหน่วยงานต่างๆ ย้อนหลัง สาม ปี จัดทำเป็นแดชบอร์ดเผยแพร่ในเว็บไซต์ศูนย์ข้อมูลภาคเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม Industrial Data Space ไอ ดี เอส ของสอทเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกอบการและบุคคลทั่วไป ได้สามารถเข้าถึงข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินธุรกิจ โดยสามารถเข้าไปใช้บริการข้อมูลดังกล่าวได้ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เอฟ ที ไอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ไอ ดี เอส สอทมุ่งเสริมสร้างความเข้มแข็งให้อุตสาหกรรมไทยเพื่อประเทศไทยที่เข้มแข็งกว่าเดิม
นะครับเดือนนี้เพิ่มขึ้นหกอุตสาหกรรมเมื่อเปรียบเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
การต้องปฏิบัติการนะคะ แต่ในส่วนของสภาอุตสาหกรรมที่เราพยายามเน้นย้ำมาโดยเสมอก็คือว่าสมาชิกของเราต้องเป็นสมาชิกที่มีมาตรฐาน เพราะฉะนั้นระบบที่ทางคุณธีรพลได้นำเรียนเมื่อสักครู่นั้นนะเป็นระบบที่เราต้องการยกระดับมาตรฐานให้กับสมาชิกของเรา สร้างความมั่นใจให้กับภาคสังคมต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงงานที่ให้บริการ หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยห้า และ หนึ่งร้อยหก ที่อยู่ในระบบปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเราสามารถยกระดับทั้งระบบนะคะทุกๆองค์กรหรือว่าทุกๆโรงงานเนี่ยเข้าสู่งานมาตรฐานอย่างที่เราเรียนเมื่อสักครู่นั้นนะคะเราจะสามารถช่วยนะคะในการที่จะบริหารจัดการกาก ได้สอดรับนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์ตามหลัก Circular Economy นะคะจริงๆแล้วอยากจะนำเรียนว่ากากของเสียอุตสาหกรรมในนิยามของภาคอุตสาหกรรมหรือภาคส่วนต่างๆเนี่ยเรามองว่ามันเป็นวัสดุหรือว่าวัตถุดิบในเรื่องของกระบวนการผลิตที่มันมีมูลค่า
เรียนนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยหนี้ภาคครัวเรือนของไทยเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นตลอด ล่าสุดเนี่ยบางคนบางสำนักก็บอก เก้าสิบจุดเจ็ด บางสำนักก็บอก เก้าสิบจุดเก้า แล้วก็หลายคนบอกว่าถ้าปล่อยไปอีกสักปีสองปีเนี่ยปีหน้าอาจจะเห็นเป็น เก้าสิบสอง นะฮะ
เรามาดูครับว่าจำแนกตามขนาดอุตสาหกรรมนะครับก็อุตสาหกรรมรอบนี้อุตสาหกรรมขนาดใหญ่ตอบมาเยอะนะครับเป็น สามสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแยกตามภูมิภาคนะครับภูมิภาคแน่นอนครับภาคกลางครับ
ดูเหมือนว่าได้รับการเอาไปจัดการเป็นการรีไซเคิลแต่ว่ามันไม่ได้รีไซเคิลจริง นะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่คิดว่าคงจะต้องมีมาตรการออกมาเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของ mass balance ของโรงงานประเภท หนึ่งศูนย์หก นะครับ ในประเด็นต่อไปก็คือ เอ่ออยากจะเรียนเกี่ยวกับในแง่ของสอทเรานะครับ ซึ่งสภาอุตสาหกรรมเราเนี่ย ก็ เล็งเห็นถึง ปัญหาเหล่านี้ในระยะยาวนะครับ เราในสองปีที่แล้วเนี่ย เรามีมาตรฐานออกมาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ Eco Factory for Waste Processor นะครับ Eco Factory for Waste Processor เนี่ย เราทำมาแล้วมันตอบโจทย์เรื่องนี้พอดีนะครับ ก็คือเป็นตราสัญลักษณ์ที่จะทำให้ผู้ก่อกำเนิดกากอุตสาหกรรมเนี่ย สามารถจะแยกแยะได้
ถ้าตัวเงินเฟ้อยังขึ้นไปอยู่เนี่ยอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยขึ้นไปอีก แต่ว่าอินเดียก็มาแรงนะครับ เป็นประเทศที่ มีขนาดเศรษฐกิจหรือว่าประชากรตอนนี้ ขนาดประชากรครับสำหรับในวันนี้ก็เป็นการแถลงข่าวของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ เป็นเรื่องของดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ และนี่ก็เป็นการแถลงข่าวนัดแรกในฐานะ ตอนนี้ที่เป็นประธาน ในวาระใหม่คือ หกเจ็ดถึงหกเก้า นะครับ ก็ขอสวัสดีท่านสื่อมวลชนอีกครั้งนะครับ สำหรับก็ทราบเรื่องนี้แล้วครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
เติมเต็มความสุขและประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง The Mobility of Joyful Experience มาร่วมกันสนับสนุนเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง เจ็ด เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall สี่ Impact เมืองทองธานี
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย